สวัสดีครับ วันนี้เราจะเอาเมนบอร์ด PC เป็นเมนบอร์ดขุดเหมืองนะครับ เป็นเมนบอร์ดของ ASRock นะครับ H81 PRO BTC ครับ อาการเสียของเขาก็คือเปิดติดภาพไม่ออกนะครับ เราลองทั้งเสียบทั้งตัวที่เมนบอร์ดก็แล้วนะครับ แล้วก็ลองเอาการ์ดจอมาเสียบก็แล้วนะครับ มันก็ไม่มีภาพนะครับ ฟังจากอาการเสียจากลูกค้าคือลูกค้าแจ้งมาว่าคือใช้งาน test ไปสักพักแล้วมันก็ดับนะครับ ก็คือไม่ติดนั่นเอง น่าจะเป็นความหมายเดียวกันก็คือภาพมันไม่ออกนะครับ แต่ตอนนี้คือเราต่อหมดทุกอย่างแล้วครับ เราหาการ์ดจอมาลองต่อภาพก็ไม่ออกนะครับ มาลองเขาเรียกว่ามาลองเสียบที่ตัว VGA แยกนะครับ ก็ไม่ออกนะครับ ขั้นตอนที่เราจะทำได้ก็คือ เดี๋ยวเราจะถอด ROM ตัวนี้นะครับ ROM ตัวนี้ออกมาแฟลชนะครับ ออกมา flash ROM นะครับผม ก็หวังว่ามันจะหายนะครับ ตอนนี้เราก็ถอดออกไปก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าเราลองทั้งสองอย่างแล้วก็มันไม่ได้นะครับ คือมันจะมีพอร์ตให้เราเสียบนะครับ มีชุดตรงนี้ test นะครับผม แล้วก็มีชุดนี้ test นะครับ คือเราเสียบไปแล้วนะครับ มันไม่หือไม่อืออะไรเลยนะครับ ก็คือมันไม่มีภาพนั่นเอง เดี๋ยวขั้นตอนการซ่อมนะครับ คือเดี๋ยวเราจะลองถอด ROM ตัวนี้นะครับ ไปแฟลชนะครับ ซึ่งเราได้ทำการดาวน์โหลดไฟล์มาแล้วนะครับ ไฟล์พวกนี้ไม่มีโหลดในหน้าเว็บนะครับ มันไม่ได้มีในหน้าของ ASRock นะครับ ไฟล์ที่เราโหลดมาเนี่ยคือเราเสียเงินเป็นรายปีนะครับ คือมันต้องเป็นไฟล์ที่เป็นนามสกุล .bin นะครับ ไฟล์ที่เราโหลดกันมาในหน้า Windows ที่เราอัปเดต BIOS เนี่ยมันเป็นไฟล์คนละตัวนะครับ นามสกุลเป็นคนละนามสกุล พวกนั้นเป็นนามสกุลน่าจะเป็น .rom นะครับ ซึ่งเอาไว้อัปเดตหรือว่าอัปเกรดเมนบอร์ดเรานะครับ ซึ่งมันจะมาเอามาแฟลชกับเมนบอร์ดที่เปิดไม่ติดไม่ได้นะครับ มันจะคนละเคสกัน แต่ไฟล์ที่เราแฟลชเนี่ยเป็น .bin นะครับ เอาไว้ซ่อมอาการพวกเมนบอร์ดเปิดไม่ติดโดยตรงเลย โอเค เดี๋ยวเราจะลองมาซ่อมตัวนี้กันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะครับว่าถ้าเกิดเราถอด ROM ตัวนี้ไปแฟลชแล้วเนี่ยมันจะติดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาให้ดูตอนหลังแล้วกันนะครับ ว่าได้หรือไม่ได้นะครับ โอเค เราไม่ได้ต่อภาพให้ดูนะครับ เพราะว่าถ้าเมนบอร์ดดีเนี่ยคงไม่มาอยู่กับเราเนาะ เราก็ตอนเนี้ยมันก็คือภาพมันไม่ออกเลย เดี๋ยวพอถ้ามันแฟลชแล้วติดแล้วภาพออกนะครับ เราจะมาทำการถ่ายให้ดูนะครับ ว่าภาพมันออกแล้ว ก็จะได้ปิดคลิปไปแบบดีๆสวยๆแล้วกันนะครับ ถ้าไม่ได้เราก็จะปล่อยไปตามนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเปิดแล้วไม่ได้เนี่ยก็น่าจะเป็นที่ตัวชิปนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็แฟลช BIOS เสร็จแล้วนะครับ เราเลยจับกล้องมาตั้งแบบนี้นะครับ เพื่อว่าเพื่อนๆก็จะได้เห็นภาพนะครับ จะได้จบงานไปนะครับ ก็คือตอนนี้มันครั้งแรกเนี่ยคือมันเปิดติดภาพไม่ออกใช่ไหมก็คือเราก็เลยทำการแฟลช BIOS ตอนนี้เราถือกล้องถ่ายด้วยนะครับ มันก็เลยไม่ค่อยจะสะดวกเท่าไหร่ ก็คือเราแฟลชที่ ROM ตัวนี้ครับ ก็โดยใช้เครื่องแฟลชนะครับ คงไม่ต้องอธิบายนะครับว่าใช้เครื่องแฟลชแบบไหนอะอธิบายนี้นะครับเครื่องแฟลชก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เครื่องแฟลชของเราจะมี2รุ่นนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นที่เวลาเราเสียบแล้วก็ล็อกเข้าไปแล้วก็ทำการแฟลชเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำการ test กันเพื่อว่าเราจะได้จบคลิปไปแล้วกันนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่มีอาการลักษณะประมาณนี้ ถ้าอยากส่งมาซ่อมก็ส่งมาได้เลยนะครับผม ตอนแรกที่เราต่อภาพไม่ออกก็เราก็ต่อเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการ test โอเค ถ้าภาพมาก็คือถือว่าใช้งานได้นะครับ ก็คือปิด job สวยๆไปนะครับ ส่งอันนั้นเป็นเมนบอร์ดข้างในนะครับ คือเอาไว้ test งานซ่อมของการ์ดจอนะครับ ตอนนี้เราก็รอมันรีสักแป๊บนะครับ โอเค ตอนนี้ก็มีภาพมาแล้วนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการแฟลช BIOS เสร็จนะครับ ก็คือแฟลชตัวนี้นะครับ ตัวที่เราชี้ บอกตั้งแต่แรกนะครับ ก็คือเป็นตัว BIOS ก็คือพูดวนเนาะ ก็แฟลชโดยใช้เครื่องแฟลช BIOS ตัวนี้นะครับ สภาพมันจะโทรมๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ทำความสะอาดมันนะครับ ก็จะสมบุกสมบัติแบบนี้แหละงานช่างเนาะ โอเค ก็ใครที่มีลักษณะอาการประมาณนี้นะครับ คือบางครั้งเนี่ยเปิดติดแล้วดับ หรือบางครั้งเปิดติดวนนะครับ หรือเปิดติดภาพไม่ออกนะครับ เบื้องต้นนะครับ เราให้เราลองซ่อมโดยการดึง ROM ออกมาแฟลชนะครับ เหมือนที่เราอธิบายไปตอนแรกนะครับ ไฟล์ที่เราแฟลชเนี่ยเป็นไฟล์นามสกุล .bin นะครับ ไม่ใช่นามสกุล .rom ที่เราสามารถโหลดใน Windows ได้นะครับ โอเค เราก็จะมาทำการ test กันนะครับ กล้องมันรู้สึกทำไมซูมไม่ได้ไม่รู้เนาะโอเค เราจะมาเปิด test กันเพื่อว่าจะได้ปิดคลิปไปแล้วกันนะครับ ก็ถือแบบนี้นะเนาะ มันก็อาจจะไม่ค่อย สั่นๆหน่อย แต่ก็สามารถเห็นภาพได้นะครับ โอเค ตอนนี้เราก็เปิดแล้วนะครับ อันนี้ขาดกล้องนะครับ ไม่เป็นไรเนาะขี้เกียจเอาออก ใช้งานได้เลยนะครับ ก็คือเปิดติดภาพออกเลยครับ จากที่ตอนที่มันมา มันเปิดติดภาพไม่ออกนะครับ ตอนนี้ก็สามารถติดออก เปิดติดภาพออกก็สามารถใช้งานได้นะครับ โอเค หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่มีอาการลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับ ใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยก็ดีนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่เคยเข้ามาเป็น FC เราหรือไม่ได้เป็น แฟนเคยไม่ได้มาดูช่องเราประจำนะครับ ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยก็จะดีมากนะครับ ใครที่มีอยากซ่อมการ์ดจอซ่อมเมนบอร์ดก็ที่มีลักษณะการแบบนี้ก็ลองส่งมาซ่อมได้นะครับ ถ้าซ่อมเองไม่ได้นะครับ โอเค ก็ไว้เจอกับคลิปงานซ่อมในคลิปต่อไปละกันนะครับ สวัสดีครับ